โอ้โอ้โอ้ เอาลงไหนดีลงไหนดี ลงนี่เลยกันไปหามลง โอ้กระตุกกระตุกโอ้
อ้อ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 เออ
โอ้เพิ่งเล่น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 เออเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเข้าใจนะเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
อ้อ
แล้วยังไงไม่ต้องทำยังไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนลงก่อนแล้วไอ้สัส
อ้าวเหี้ยชิบหายเดี๋ยวฮะ
หาของให้ได้แล้วแยก หาของให้ได้แล้วกลับมาให้มันกลับมาให้เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
Reset for location single
เออ อ่าสวยดิ ในลูกโม่ไอ้เหี้ยลูกโม่พิฆาตลูกโม่พิฆาตแม่งไอ้เหี้ย
เยอะเยอะเยอะมีคนยิงกู เลเซอร์ยิงกูอ่ะนี้มันอยู่ไหนวะ
กลัวอะไรมันนะ ชิวบับเบิล อยู่ไหน
ไม่รู้มันยิงจากไหนก็ไม่รู้อ่ะกูกำลังลอยกลางอากาศกูไม่เห็นด้วย
น่าจะลอยน่าจะเนี่ยดาดฟ้านี่
เออประมาณนั้นเลย
เอ้ากูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ากูโดนฮันเหรอ เสร็จ quest ไปเรียบร้อย
โอเคน้องกูได้คากูมาแล้ว
อ่ะสวย
ปืนโปรด
ไป ให้เราไปหาตีนแล้ว เฮ้ยตีนบนนี้เลย มาไปหาแล้วก็ไปหา ไม่ต้องไม่ต้องไป ลงไปไหนครับลูกพี่
ขอกูขอปืนหน่อยนะลูกพี่
<laughs> ลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรอยู่ข้างหลังเราวะอ๋อมึงปานะเหรอ
ใช่ปะ
อ้าวเฮียอะไรแกใช่เลยไอ้เฮีย อยู่ไหนวะ
นู่นนู่น เดี๋ยวคนมี skin วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้
หาเจอไอ้เฮียหาเจอ
เอ้ย นี่นี่ เนี่ยเนี่ยชิ้นนี้ยิงกูนี่
นี่ไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่เหรอ
ไอ้ชิ้นนี้เลย
ไอ้เฮียนี่ยิงมึงเหรอ
เออ
อ๋อโดนแล้วมึงไอ้เฮีย แล้วไอ้ไอ้ที่มันไอ้ที่มัน ไอ้โยนไอ้ไอ้โยนกระป๋องนี่ไหนนะ
ไอ้ชิ้นนี้ไง
ไอ้เนี่ย
เออไอ้ชิ้นนี้แหละ
ไอ้เนี่ย ไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยนี่เลย
กูเพิ่งรู้แต่มั่ง
ไม่หรอ
ไม่รู้นะเหมือนคอปป่าอยู่กูเข้าใจแบ่งมึงอะไรเงี้ยคอปป่า มานี่ไป
ไปไหนอ่ะ
จัด
เอา ดูแมปก่อน ไอ้เหี้ยอยู่ในวงด้วยเอาไงดี
ก็ ไปเรื่อยเปื่อยไปงั้นไปเรื่อยเปื่อยไอ้เหี้ยไปหาตีให้เจอตีแม่งก็อยู่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
โอ้หาตรงไหนมันมีปั๊มน้ำมันอ่ะ
กูจักกูก็หมดหมกคิดจะไอ้เหี้ยก็ตรงเมืองอยู่แล้วแหละเออนั่นแหละตรงเมืองเนี่ย
เนี่ย
เออเนี่ยตรงเมืองเนี่ย
ฮะ
มึงมี lightsaber ป่ะเนี่ย
มี
อ๋อโอเคแล้วไปไอ้เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวตรงตรงสถานที่ตรงนี้น่าจะมีเห็ด
โอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไง แม่งเออหาไม่เจอเว้ย นี่แดง หล่อน ไป นี่แดงแดงให้หมด แดกแดกเพื่อเพิ่มเกาะนี่ นี่ เสียดายกูมีแต่วิงแมนไม่ไหวแล้วเฮียวอลวิงแมนแป๊บ อือหือ อะไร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 
ยิงเฉย ทำลายพี่เฉยมึงว่า
นี่ไงนี่ไงเหี้ยคนมาคนมาป่าวะ อ๋อไม่ใช่
อันนึง
รถบัส
กูได้บาเลโนบาเลโตบาเล
เอาไม่เอาแล้วเหรอคาร์แปนนะ
ขอทำพี่อะไรนะเคียบาเลของดี
เออ
เฮ้ยโนโน
เฮ้ยเห็นแล้ว
อันนี้อยู่ใกล้ๆนะโน Bounty Hunter อยู่ใกล้ๆมึงนะ
ไม่รู้ เนี่ยมันกำลังยิงกูเนี่ยเหี้ยมันกำลังยิงกูเนี่ย แอร์ไซแอร์ไซคุยแอร์ไซเออเออแอร์ไซคุย เดี๋ยวกูไปยิงไอ้ตัวไกลๆให้
เดี๋ยวกูยิงที่โอ้โห โอ้โห มันเอามันเอาคายิงกูนู่ แหละ ดูดูมันยังไม่เก็บอันนี้มันไม่เก็บมาเลย นูนู นูนูกูตายเลย
กูก็ตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เอาอะ เอาเฮียกูว่ากูสอบกูว่าเฮียว่ากูชนะเปล่า
แหม่งเอ้ยตะกี้มันเป็นฟันมันเป็นที่การที่กูฟันได้เหี้ยมาก โอ้ย เหมือนมึงเทสไอ้ ดูดิ ไอ้เหี้ยนี่
ตรงไหนวะ
ไม่รู้ ลงแม่เรื่อยเปื่อยแล้วกันไอ้เหี้ยนี่ตรงนี้แม่งไอ้ของดีเลย ไปละ ไม่ใช่ไปไปไม่เจอของดีนะเว้ย เฮ้ยเหมือนกูเห็นใครลงตามเราอ่ะเหี้ยแม่งเยอะเลยใช่ไหม คิดไปนานน้องชาย
โอ้โหตกโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
เอ้ยเว้ยเว้ยเอ้ย
ไอ้ตกกระตุกตกตกกูตก
กระตูกระตู
กระตุกกระตุกมากเลยอือ
เปิดโพงมัน
เอาแหละ แย่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอาไว้ละ กูแค่มายืนเฉยๆ นี่ว่ะ ลงแม่งไอ้เหี้ยไม่เอาละ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีไม่มี น้าขอละไอ้เหี้ยไม่มีใช่ไหม ไม่มีไม่มี ตรงนี้เลยไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีไม่มีใครแน่นอน
เราคงไม่มีโอเค
ไม่มีไม่มี ไม่มีจริงๆนี่บอกแล้วไม่มี เอา เอา <laughs> หน้ากูขออะไรเหี้ยเออเออเรียบร้อย
นี่ ไอ้แค่ไม่เกิดเองนี่กูเศร้าวะนี่
โคตรข่วยเลยไอ้เหี้ย
เอาโทษนะ
เออ
เฮียมันดุมากเลยนะ มึงต้องเสี่ยงแล้วป้านู เอา
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้
เฮ้ยบาเลน
ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
น้ำหนึ่งกับน้ำหนึ่งก็ไปหาก็ไปหา
เฮ้ยหลังกู เอาตายหาหมดไอ้เหี้ย
เอ้า
หลังเข้าอีกหลังเข้าอีก
อยู่ไหนวะอ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกระสุนเห็นวิธีกระสุนแล้ว
เห็นยัง กูต้องการกระสุนดูกูขอกระสุนอันนี้หน่อย
กระสุนไหน
ไอ้กระสุนเฮฟวี่ มีไหม ดูนะกูดูนะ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  ดูนะก่อแตกนะ
ก่อแตกไหมก่อแตกไหมเอาตายไอ้เหี้ยกำลังจะสไลด์หนอนไปหามัน
แตกนะ
มี heavy heavy
เหี้ย
มี heavy
กูมี double Barrett เมื่อกี้
ห่วยครับเพื่อน Barrett นี่นี่นี่คาก็แปดก็ขอแล้วกันมึงมีราคาก็แปดแล้วนะ
กระสุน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 
กระสุน ตัวนี้ก็มีเนี่ยกระสุนกระสุนไปแล้วหนึ่ง
กระสุนเด้อ คาคาไม่ใช่กระสุนของ sniper เด้อ
โอเคงั้นกูก็นี่ไงใครมาวะ
ไหน
กูได้ยินเสียงส้นตีน
อย่าพังกูหลอนนะ
กูก็หลอนดิไอ้เหี้ย หลอนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยฉันมองอยู่ กูเจอคนล้ม
เอ้าไอ้เหี้ยมันยังโอ้ ไหนไหนไปซ้ำเติมให้หน่อยให้มันให้มันไปเกิดโลกใหม่ไป
อ่ะแตก
เกิดใหม่ทั้งทีอะฉันฉันเป็น Fortnite ซะแล้ว
เออแล้วคนไปไหนวะ
วงเข้าไอ้เหี้ยวงเข้า
มันอยู่ในศูนย์
แน่นอนมันต้องมีมันต้องมันต้องอยู่ไกลๆสักคนหนึ่งอะ
ไอ้เชี่ยนี่วงเล็กจัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรไปปะกูวะ อย่าหน้าอย่าให้กูหลอนหน้าไอ้เหี้ยขออะไรไหน คนคนคน
เชี่ยขึ้น หนึ่งลูกกูเคยไม่ได้กูเคยไม่ได้
เอาเหี้ยแตก
ดูนู่น
อ่ะ โอ้ยเหี้ยกูตกใจแบบ
อ่ะไอ้เชี่ยนุ่มมึงดูวงดิ
อะไร ไกลเหรอ
มึงดูวง ไอ้ยิ่งยิ่งดูดูดี
อ่าอ่าไปงั้นก็ไปให้ได้ไปไม่ต้องส่งตีไม่ต้องเหี้ยอะไรไปไปอะไรเงี้ย
ไอ้นุ่นตรงกูมีรถ
รถออกไหมอ่ะไป รถบัสด้วย
ไป
สวยมึง รู้สึกว่าเหมือนมันคือ พอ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 
ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยปวด
ก่อนจะไปมาก การไม่ให้คนเอารถคันนี้ไปใช้
จะไปยากเหี้ยเลย ยิงล้อแม่ง ยากตรงไหนยิงล้อแม่ง เออนั่นแหละมันจะได้ยากขึ้นปะไปหาของ กูรีโวเวอร์แม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ฮะ
ไอ้นงตรงนี้มีที่อัปเกรดปืนนะ
ฮะ สองสามศูนย์กูได้ยินเสียงรถ
แป๊บนึงกูไม่ได้อยู่ใกล้มึง กูมาอัปเกรดปืนแป๊บนึง
อุ้ย เฮ้ยทำไมไปไปไปมึงวิ่งเหมือนมือไอ้เหี้ยไปแล้วขอไปด้วย ปีนขึ้นไปแม่งเลยไอ้เหี้ย
ตรงนี้ไม่ใช่อัปเกรดปืนนะ
โอเคเฮ้ยรีโวเวอร์แม่งเฮ้ยกูมีเงินอยู่แล้วเก้าแปด
ไม่รู้ครับแปลก
อัปเกรดได้ร้อยเดียว
โอ้
เรียบร้อยแล้วเอารอบเรียนมา What the fuck
เอา เอาเด็เฮ้ยนู่นฮอ
ไหนวะไหนไหน
นู่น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 นี่ นู่นนี่
อ๋อโอ้โอ้ชอบป่า this is ชอบป่าเว้ย Lay up lay down move up move up move up อ๋อบอกชอบป่าดีเอง
ไอ้นู่นนู่น
อะ
บนภูเขามีบนภูนู่นนู่นบนภูเขามีบนภูเขามี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีฮอตามเราอ่ะเฮ้ยใครวะ ภูเขาไหน
นู่น เขานี่
ไหน
มันลงล่างแล้วไม่รู้
เอากูจะไปไหนอ่ะ
กู กูมาดู
โอ้ ไหนลองดูหน่อยดิ
นู้นจะวิ่งตามดีนู้นแล้วก็โดนยิงตายฮะ
ไม่โดนยิงหรอกต้องจาก missile ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่หนึ่ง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 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้หมูป่า
หมูหมูป่าเว้ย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 
นั่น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 ดูแล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอ๋อ อ๋อกูเห็นแล้วอยู่ไหน ข้างหน้ามึงอะข้างหน้าสามศูนย์หนึ่ง
เอากูลงเอากูลงกูจะ กูยิงไม่โดนดู ยิงไม่โดน ระเบิดบนนอระเบิดบนนอ
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด มันก็ลงลงโหลดจากว่า
เฮ้ยยิงกูเลือกเลยไอ้เหี้ยโง่ เชี่ยมันหลบได้
เออก่อแตกไป
อ๋อเหี้ยรถบิดได้เอาเดี๋ยวฟัง เอ้ยรู้จักรู้จักคันเบกาเซ่ไหมนู
เหี้ย พ่อมึงตายไอ้มีคำหนึ่งเหรอ
ใช่มีคันหนึ่ง
ไป กลัวไม่ใช่อะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน teleport มีคน teleport
น้ำมันหมดเหรอ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์น้ำน้ำ
หนึ่งแปดแปดเอ้ย
ไม่โดน
เชี่ยนุข้างๆเรามีไอ้ฟาไต
อะไรเฮ้ยกูเห็นแล้วไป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 ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ที่นี่
เออหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้
เฮ้ยเห็นเนาะ ปัก ตรงนั้นก็มี นู่นนู่น รี regroup ได้ไหมพาพาคุณหนีไปที่โนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยหนู ไม่ต้องโดนวิ่งไปเลยล้อภูเขาไป เอากู ทานทานนี้
มานี่มานี่มานี่ นี่นี่ยีด
มึงจะเดี๋ยวมึงพูดภาษาเขานู่
เออนี่นี่
เอ๊ะตัวนี้ไม่พร้อม เปลี่ยน ลูกซองครบ เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนของมึงอะเอ้า
เอ้าก็มันอยู่หลังนี้ภูเขานี้ไม่ใช่เหรอ
เตรียมของให้พร้อมเลยนะ
ใช่ใช่กูกูพร้อมแล้ว ไปไปไหนแล้ววะ
นั่นสิ กูอยู่ในพงป่าเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้แหละรอขอบวงไปก่อน
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงกูเจอแล้วกูได้ยินเสียงข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย สองตัว
นั่นไงแต่เราไม่มีหกคนนะนู เรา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 
มันมันไปหามึงแล้วมันไปหามึงแล้ว
โอ้ยเหี้ยจังเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อ่ะยิงกู ในพงหญ้าโน่พงไพในป่าพงไพ
อู้แม่งเลยป่าพงไฟตายตายแล้วแต่ตายแล้วแต่มึงก็ตายแล้วแต่
เฮ้ยมัน กูขอดูก่อนกูขอดูก่อน ไอ้เชี่ยคาคาเชี่ยกับซาสึเกะ
อ้าวอ้าวตายตายตายกลางแจ้งแล้วแต่เฮียตายตายตายเออไอ้เฮีย
เอาเอาเอา เออ
สบายนะมึงไอ้เฮีย มึงดูมาดิ
สบายเลย
มึงดูมาดิเฮีย อืมเงยเงย